เงียบเงียบฟังน้องเงียบทุกคนเงียบ
ได้ยินไหมครับ ก็ หลังจากคอนเสิร์ตวันนั้นก็ได้ขอบคุณทุกคนที่อยู่บางคนก็ได้กลับบ้านไปแล้ว แค่อยากจะบอกว่าหลังจากวันนั้นมาถึงวันนี้ทุกคนก็ยังบอกอยู่เลยว่า แฟนคลับของผม ทั้งน่ารักแล้วก็เยอะมากจริงๆครับ ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆแล้วก็ เจ๋งนะครับเจ๋งจริงแล้วก็กลับไปดูย้อนหลังดูภาพดูอะไรก็ตามมัน สุดยอดตอนแรกว่า Give Me Five เจ๋งแล้วผมว่าอันนี้เจ๋งกว่าอีกครับ ยังไงก็ บอกว่าหลังๆสังเกตว่าผมจะบอกว่าอยากให้ทุกคนมีความรักเพราะว่า ทุกคนเหมือนมอบความรักให้กับผมผมก็อยากให้ทุกคนมีความรักเยอะๆเช่นกันนะเพราะว่า ความรักมันเป็นสิ่งที่ทำให้คนเราแบบตั้งใจทำงานต่อไปหรือทำอะไรต่อไปก็ ก็แล้วแต่ใช่ไหมครับแต่คือผมแค่แค่อยากจะขอบคุณทุกคนวันนี้ว่า ที่ทำให้ คอนเสิร์ตครั้งนี้ถึงผมจะออกมาไม่เยอะมากแต่ก็ทุกคนก็ตั้งใจไปดูแล้วก็สนุกไปพร้อมกับทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นโชว์ของใครก็ตามนี่คือสิ่งที่ผม ชอบแล้วก็อยากให้ทุกคนได้สนุกสนานกันครับและขอบคุณที่สามัคคีร่วมมือ แล้วก็ทำป้ายไฟทำโปรเจกต์อะไรก็ว่ากันใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์อาคม สายธารหัวใจอะไรอย่างเงี้ยครับ ในเรื่องช่องสามคือมันน่ารักมากครับแล้วก็มีแต่คนพูดก็อยากจะมาโชว์ให้ทุกคนรู้ว่า ทุกวันนี้ยังมีคนพูดถึง แฟนคลับมากกว่าตัวผมอีก ซึ่งดีมากครับผมก็ภูมิใจมากๆว่าที่ทุกคนไปที่เที่ยวนี้คือไปให้กำลังใจผมแต่ทุกคนกลับเห็นในความสามัคคีที่เรามีให้กันและกัน ขอบคุณมากครับแล้วก็วันนี้ก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนแล้วก็ไม่เหนื่อยเลยครับที่จะ ถ่ายรูปแล้วก็ให้กำลังใจทุกคนกลับกันไปบ้างครับขอบคุณครับ